สวัสดีวัยชราชาวออสเตรเลียนะคะ วันนี้จะมารีวิวงานโรงงานของแท้ค่ะ เริ่มจากการตื่นเช้าเตรียมอาหารเลยนะคะ อาหารที่เราจะนำไปโรงงานนะคะ เราจะเน้นที่ว่าเป็นอาหารที่ไม่หกไม่ใช่แกงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะสะดวกกินง่ายนี่มีองุ่นด้วย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการกินกาแฟแล้วก็เตรียมรถค่ะ รถของเราสตาร์ทแล้วเปิดไฟพร้อมออกเดินทางได้ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ซึ่งบางวันนะคะฝนก็จะตกนะคะ แต่เราได้หยิบเสื้อกันฝนจากโรงงานมาให้นี่เขามีให้ฟรีตลอดเลยนะ อันนี้นะคะเราก็จะปั่นจักรยานไปโรงงานนะคะ ประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ จากบ้านไปโรงงานนะคะ ซึ่งถามว่าอันตรายไหมเราก็ตอบเลยว่าบางวันเราก็หวั่นๆนะ แต่เราก็รอดมาทุกวัน บางวันเราก็เจอ homeless นอนข้างถนนเลย แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อันตรายมันปลอดภัยตลอดอะเราก็ต้องผ่านเส้นทางรถไฟด้วยนะคะ ซึ่งว่าเขาก็จะมีประตูเปิดปิดให้เราตลอดเนาะ อันนี้ถึงโรงงานแล้วค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนชุดกันแปลงร่างนี่เป็นอะไรนะ นางจำเลยคุก อันนี้นะคะ ทางโรงงานก็จะมีกาแฟให้นะคะ แล้วก็จะมาดริปกาแฟอีกรอบหนึ่งที่นี่นะคะ เพราะว่าการทำงานโรงงานมันเป็นอะไรที่ว่างานเดิมๆแล้วมันน่าเบื่อมาก มันก็ต้องดื่มกาแฟแก้ง่วงกันหน่อย วันนี้นะคะฝนตกนะคะ เราก็ต้องวิ่งจะสาววิ่งวิ่งวิ่งจะสาว เพื่อที่จะไปห้องนะคะ วันนี้เราได้ตำแหน่งในการทำเบคอนนะคะ ซึ่งทางโรงงานนี้นะคะเขาก็จะมีงานสับเปลี่ยนเวียนกันไปตามตารางนะคะ ซึ่งทุกวันไม่เหมือนเดิม แต่ของเราเนี่ยเหมือนเดิมมา4 เดือนแล้วเราไม่รู้ว่าทำไม อันนี้นะคะเราก็นำบรรยากาศรอบๆโรงงานมาให้ดูค่ะ เราชอบมากเลยตรงนี้เป็นรูปเจ้าของของโรงงานแก และอาหารแฮมกับเบคอนแล้วก็ไส้กรอกที่นี่ละอร่อยมาก ซึ่งบางครั้งนะคะทางโรงงานเขาก็จะมีการแจกผลิตภัณฑ์ที่ทำการ test ให้กลับบ้านกินไปฟรีๆเลย อันนี้นะคะก็คือช่วงเวลาในการพักเบรกนะคะ ทางโรงงานก็จะมีพักเบรกให้ 2 ช่วง ช่วงละ 30 นาทีนะคะ แล้วก็จะมากินข้าวเช้ากัน ทางโรงงานก็จะมีไมโครเวฟ มีนมสดให้ นี่วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษหน่อยเราก็ได้โบนัสจากโรงงานด้วย นี่นะคะคือบรรยากาศตอนกินตอนเที่ยงแกคือมันดีมากๆ ห้องน้ำสะอาด รีวิวแค่นี้แหละกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย